จะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ ขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปก็รัก
สวัสดีครับ มาเจอกันแล้วฮะ กับช่อง Blue Eye Channel เนาะ มื้อนี้เฮาสิมา reaction เพลงที่ท่านหนึ่งเพิ่นได้ขอไว้มาหลายครั้งแล้วเนาะ เพลงของศิลปินเป็นวงไอดอลเนาะก็ว่าได้คือเกิร์ลกรุ๊ปวง
Wow.
PRETZELLE ศิลปินก็มีอยู่ 4 คนพี่น้องนั่นคือมีอิน มีไอซ์อุ้มอุ้มอิม แล้วก็มีเกรซเนาะเพลงต้องชอบแค่ไหน มันจะสอบแค่ไหนจังไดก็สิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะสิม่วนกันได้เพลงนี้ก็ปล่อยมาปีหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องก็16ล้านวิวแล้วไปมาสิพาคนเบิ่งกันเนาะไป มา โอ้
ชอบกว่านี้คงไม่ได้แล้ว ให้มากกว่านี้คงไม่ได้แล้วจริงๆอะไรก็กลายเป็นเสียงเธอมองอะไรก็กลายเป็นหน้าเธอ
คนไหนอิมคนไหนไอ คนไหนอุ้มอิมคนไหนเกรซไผรู้ก็บอกเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นยังไงก็ต้องไปให้สุด สิ่งที่ให้เธอไปไม่มีใครจะหยุดฉันได
That's alright, I gonna miss you.
้
That's alright, I gonna kiss you.
แค่เงียบไว้ อย่างน้อยก็ยังมีสิทธิ์ได้คิดถึงเธอ
อย่างน้อยก็มีความสุขที่แอบเพ้อซ่อนเอาไว้
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ง่ายดี มีเท่าไรจะให้ทุกที่มี
แค่นี้ก็มีความสุขดีนี่นะ Oh no ต้องชอบแค่ไหน ที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ
จังหวะได้จังหวะสนุกดีพี่น้อง
ไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ
รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ อยากอยู่ใกล้นานๆ
ให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you
มีศัพท์อังกฤษนิดนึงฮะ
รู้ตัวบ้างไหม
ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ ขอแค่นี้เคยจะหวังอะไร
โย
มากเกินไปก็รัก ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่ามากไปไหมถ้ามีเธอไว้จริงๆ I just wanna call you honey I just wanna kiss you baby
หยุดได้ไหมอะเริ่มไม่ไหวอะน่ารักจนเกินไปไม่อยากจะคลั่งอะ I wanna be your baby I wanna be your girl เธอชอบก็ใช่แล้วเธอก็ใช่มะ
แค่เงียบไว้ อย่างน้อยก็ยังมีสิทธิ์ได้คิดถึงเธอ
อย่างน้อยก็มีความสุขที่แอบเพ้อ
ออกไปทางญี่ปุ่น
ไม่
ซ่อนเอา
มากกว่าพี่น้อง
เป็นไรแค่นี้ก็ง่ายดี
ไว้
มีเท่าไรจะให้ทุกที่
แค่นี้ก็มีความสุขดีนี่นา Oh no ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ
รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้นานๆ
ให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you
มีอังกฤษผสมไทยเนาะผสมภาษาไทยหน่อยหนึ่ง
ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปกว่ารัก
เพรเซลเพรเซล
Pretzel ปะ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 ดาดาดาปะปะ
จังหวัดทะเลเนาะ
จ้าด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 าปะดาจ้าดาดาจ้าดาจ้าดาจ้าดาดาจ้าดาดา ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปกว่ารัก
จบไปแล้วครับ เพลงต้องชอบแค่ไหนเนาะของศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปPRETZELLE ก็จบไปแล้วพี่น้องเพลงก็ถูกอกถูกใจวัยรุ่นแน่ๆเพลงแบบนี้เนาะก็ตอนนี้เพลงนานแล้วล่ะปีหนึ่งแล้วเนาะตอนนี้16ล้าน ยอดคนดูเนาะก็ถือว่าสุดยอดแล้ว อ่ะจังได๋คือเอาพี่น้องขอตัวลาไปแล้วเนาะหากชอบก็กดไลค์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อแล้วมี เพลงใหม่สิมา reaction ให้เมยเนาะจังได๋ก็ขอตัวไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย